ในซอฮีฮ์บุคอรี ไม่อยากจะบอกหน้า ไม่อยากจะบอกบรรทัด ในซอฮีฮ์บุคอรี ได้บันทึกไว้ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา รับการขอความช่วยเหลือของบรรดาอุมมะห์ต่างๆในวันอาคิเราะห์ที่ทุ่งมะฮ์ชัร ถ้าอย่างนี้ ไอ้ผู้ขอความช่วยเหลือก็ชิริกนบีก็ชิริกอย่างนั้นหรือ นี่แหละอะกีดะห์จอมปลอมไง นี่แหละอะกีดะห์ของพวกคาวาริจแหละ อะกีดะห์ของไอ้ซุนนะห์จอมปลอมไอ้คณะใหม่พวกวะฮาบีเหมือนพวกคาวาริจตรงนี้ไง ที่บอกว่าขอความชะฟาอะห์ขอความช่วยเหลือขอความสงเคราะห์ต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวขอ อื่นจากอัลลอฮ์ไม่ได้ แล้วในซอฮีฮ์บุคอรี ได้กล่าวว่านบีใช้สำนวนโวหารว่าในหะดีษนะอิสตะฆาซูบิอาดามะ เหล่ามวลมนุษย์ ในวันกิยามะห์ที่ทุ่งมะฮ์ชัร ต่างขอความช่วยเหลือต่อนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ในหะดีษ ก็คือ เหล่ามวลมนุษย์ ได้ไปขอความช่วยเหลือต่อนบีอาดัมในวันนั้นนบีอาดัมปฏิเสธนบีใช้อิสตะกอซูบิอาดัม พวกเรานี้ขอความช่วยเหลือต่อนบีอาดัมนบีอาดัมบอกว่านับสีนับสีตัวใครตัวมันแล้ววันเนี้ย อัลลอฮ์โกรธที่สุดแล้ววันเนี้ย ตัวใครตัวมันแล้วนบีอาดัมบอกนู่นไปหานบีนูฮ์นู่น เดินทางไป หนึ่งพันปีเดินป่า เดินทางจากนบีอาดัมไปหานบีนูฮ์อีกหนึ่งพันปี พอไปหานบีนูฮ์ไปขอความช่วยเหลือต่อนบีนูฮ์ ช่วยเหลือฉันหน่อย อิชฟะลานาอิชฟะลานาโปรดช่วยพวกเราด้วยพวกเราด้วยนบีนูฮ์บอกโอ้นับสีนับสีตัวใครตัวมันแล้ววันนี้อัลลอฮ์โกรธที่สุดไม่มีวันไหนจะมาโกรธเท่าวันนี้อีกแล้ว นู่นให้ไปหานบีอิบรอฮีมหะดีษซอฮีฮ์นะ ในซอฮีฮ์บุคอรี เดินทางอีกหนึ่งพันปี ไปหานบีอิบรอฮีม ก็ไปขอความช่วยเหลืออย่างนี้แหละ อิชฟะลานาอิชฟะลานา นบีอิบราฮิมก็บอกโอ้ยนับซีนับซีตัวใครตัวมันวันนี้อัลลอฮ์โกรธที่สุดวันนี้ไม่มีวันไหนจะโกรธเท่าวันนี้แล้ว เอาเดินทางไปอีกหนึ่งพันปี ไปหานบีมูซา นบีมูซาพูดเหมือนกัน พูดอย่างนี้แหละ ไปหานบีอีสาอีกหนึ่งพันปีเดินทางไปก็พูดอย่างนี้แหละ จนกระทั่งท้ายที่สุด เดินทางอีกหนึ่งพันปีไปหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราฟะลานายารอซูลุลลอฮ์ โปรดช่วยเหลือสงเคราะห์พวกเราด้วยเถิดโอ้รอซูลุลลอฮ์นบีบอกฉันจะชะฟาอัตพวกท่าน นี่แหละชะฟาอะตุลอุซมา นี่หะดีษซอฮีฮ์ในซอฮีฮ์บุคอรี ไอ้สุนนะจอมปลอมลาวะฮาบี กล้า พูดหรือไม่ว่า นบีทำชิริก อัลลอฮ์เท่านั้น ผู้ทรงช่วยเหลือผู้ทรงอนุเคราะห์ พวกเรานี่มันไม่ได้เรียนวิชาลัด ลองทำมันมาซื้อซีดีของฉันที่สอนจบไปอัลเจาฮารุลมักนูน ของ อับดุลเราะห์มานอัคดอรีมาตัน อามัดดะมันฮูรีชะเราะห์ มัคลุฟมินยาวีฮาชียะห์ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นยินเยอะแยะคนกระมัดถ้ามันเรียนอัลจารุมักนูนนี่ที่มาซาตุดินมีขายพวกมันจะรู้เลย เพราะมันไม่ได้เรียนวิชาบายาน ชะฟาอะตฮะกีกียะหรือชะฟาอะตฮะกีกีคืออัลลอฮ์ ชะฟาอะตมาจาซีคือนบีเรา นี่เขาเรียกมาจาซอักลีหรืออิสนัดมาจาซี หรือมาจาซฟิลอิสนัด มันไม่ได้เรียนวิชาบายานพวกนี้พวกมันช่วย เป็นนี่แหละไอ้พวกวะฮาบีมันเผาวิชามันเต็กมันเผาวิชาอาลัตบายานมามันเผาหมด มันไม่ได้เรียนและแปลกุรอานผิดผิดหะดีษผิดผิด กล้าพูดไหมว่านบีเราทำชิริก ที่ไปชาฟาอัต เหล่าบรรดาอุมมะห์ทั้งหลาย ตั้งแต่อุมมะห์นบีอาดัมจนถึงอุมมะห์ของท่าน นี่อะกีดะห์ที่หนึ่งของมัน อะกีดะห์ต่อมา เรื่องตะวัสซุล ตะวัสซุลต่อผู้อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาผู้อื่นจากอัลลอฮ์เป็นสื่อกลางมาอัลลอฮ์ไม่ได้ชิริก แม่พวกนี้เก่งชิริกเหลือเกิน มันรู้ไหมว่าตารีฟของคำว่าชิริกคืออะไร ผมให้ง่ายๆภาษาไทยเลยไม่ต้องยกภาษาอาหรับ เอาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์มาภาคีกับอัลลอฮ์โดยเอียติกอดยึดมั่นศรัทธาว่าสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ให้คุณให้โทษได้ แม่มันพูดกันอร่อยปากชีริกกาเฟรบิดาดอลาละพูดได้แค่นั้นแหละ ทั้งชีวิตมัน เนี่ยกีดะที่สองมันบอกตะวัสซุลเป็นชิริก ได้มีบันทึกในดาลาอิลุนนุบูวะห์ของท่านบัยฮะกี ท่านฮาฟิซอัลซะฮะบี บอกว่านี่เป็นหลักฐานที่ดีที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ รายงานจากท่านอุมัรอิบนุลคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้กล่าวว่า ตอนที่นบีอาดัม ได้สารภาพโทษ ได้ขอลุกขอโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมัยนบีอาดัมนะนบีบอกตอนที่ศาสดาอาดัมอะลัยฮิสสลาม ได้ขอลุกขอโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีอาดัมได้กล่าวว่ายาร็อบบี โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน อินนีอัสอาลุกะบิฮักกิมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลลามากฟารตะลี โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ฉันขอต่อท่านโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ด้วยฮัก ด้วยสิทธิ ด้วยเกียรติด้วยบารมีด้วยความประเสริฐของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อท่านจะได้อภัยโทษให้แก่ฉัน ฟะกอละอัซซะวะญัลอัลลอฮ์กล่าวว่า ยาอาดัมุโออาดัมเอ๋ย ไกฟะอารัฟตะมุฮัมมัดัน วัลฮันวะลัมอัคลุกฮุ ท่านรู้จักมุฮัมมัดได้อย่างไรฉันยังไม่ได้สร้างมุฮัมมัดเลย ท่านรู้จักมุฮัมมัดได้อย่างไร แล้วท่านตะวัสซุล ต่อนบีมุฮัมมัดต่อองค์มุฮัมมัด ขอให้ ข้ายกโทษให้เจ้า เจ้ารู้จักมุฮัมมัดได้อย่างไร ฉันยังไม่ได้สร้างมุฮัมมัดเลย อ๋อฟะกอละนบีอาดัมได้กล่าวว่า ยาร็อบบีโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ลัมมาคลักตานีฟะรฟะตุรอซีฟะรอไอตุอะลากวาอิมิลอารชิมักตูบัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ตอนที่ท่านสร้างฉันโอ้อัลลอฮ์ ฉันได้เงยศีรษะของฉัน ฉันไปเห็นที่ ขาอารัชของท่านเขียนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอะลิมตุฉันเลยทราบทันทีว่าอันนะกะลัมตุดิส อันนะกะลัมตุดิฟอิลาอิสมิกะอิลลาอันนะฮูอะฮับบุลคัลกิอิลัยกะ ว่าแท้จริงมุฮัมมัดไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อของท่านแน่แต่เป็นชื่อของบุคคลที่ท่านรักมากที่สุดในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหลายทั้งปวง ฟะกอละอัซซะวะญัลอัลลอฮ์ก็กล่าวว่า ซอดักตะยาอาดัมถูกต้องแล้วโออาดัม อินนะฮู ละอะฮับบุลคัลกิอิลัยยะมุฮัมมัดนั่นแหละเป็นผู้ที่ฉันรักยิ่งฉันรักมากที่สุดในบรรดาสิ่งถูกสร้างทั้งหลายทั้งปวงวะอิซาฟะอิซาซะอัลตะนี บิฮักกิฮิ ฟะกัดกอฟัรตุลัก หากว่าท่านขอลุกโทษต่อฉัน ด้วยการตะวัสซุลต่อมุฮัมมัดด้วยสิทธิของมุฮัมมัดด้วยบารมีของมุฮัมมัดด้วยเกียรติของมุฮัมมัดด้วยความประเสริฐของมุฮัมมัดฉันจะยกโทษให้เจ้า วะเลาลามุฮัมมัดุน มาคอลักตุกะยาอาดัมถ้าไม่มีมุฮัมมัดฉันไม่สร้างเจ้าเด็ดขาด ราวาฮุตตบรอนี ราวาฮุลฮากิมุวะศอฮะฮะฮุอัตตบรอนี ท่านฮากิมได้รายงานในอัลมุสตัดรอกของท่านและตบรอนีได้กล่าวว่านี่คือหะดีษที่ซอฮีฮ์ในมุอญัมของท่าน นี่พวกวะฮาบีซุนนะห์จอมปลอม พวกคณะใหม่มันกล้าพูดไหมว่านบีอาดัมทำชิริก ไปตะวัสซุลต่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไปทำผิด ในฐานกินผลไม้คุลดีในสวงสวรรค์และอัลลอฮฺอัญเชิญให้ลงจากสวงสวรรค์ นี่อะกีดะห์ ส่วนอีกอะกีดะห์ของพวกวะฮาบีพวกซุนนะห์จอมปลอมเหมือนพวกคาวาริจ ก็คือเรื่องบิดาบิดาบิดาเราจะได้ยินกันบ่อยเลยบิดาบิดาดอลาละ แม่มันยกเหลือเกินกุลุบิดาเต็นดอลาละวะกุลุดอลาละเต็นฟินนาทุกๆบิดาดอลาละแม่พวกนี้มันเก่ง มันรู้ไหมว่าบิดาน่ะคืออะไร โอ้ยมอลิบิดาโอ้ยซิกโบบิดานั่นบิดา ในฟัลในอัลฟาตวะอัลฮะดีซียะห์ หน้าสองชัดเจนกล่าว บิดาคือมาลัมยะกุมดะลีลุนชะรอียุนอะลาอันนะฮูวาญิบุนเอามุสตะฮับบุน อาฟุอิลาฟีอะฮดิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัมลัมยุฟอัล บิดาคือสิ่งที่ ไม่มีหลักฐานทางศาสนามายืนยันว่าสิ่งนั้นเป็นวาญิบหรือสุนัตหรือสุนัต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกกระทำสมัยนบีหรือไม่ถูกกระทำสมัยนบีก็ตาม ลองไปดูเมาลิด โอ้เลี้ยงอาหาร โอ้สุนนะนบี โอ้ทำซอดะกอฮ์สุนนะนบีโอ้ถือศีลอดสุนนะนบีรวมซิกรุลลอฮ์สุนนะนบีรวมศอลาวาตสุนนะนบีอ่านเชื่อประวัติสุนนะนบี สุนนะเกาหลีดังที่บอกมาเมื่อตะกี้ พอไปดูแล้วโอ้ นี่ไม่ใช่บิดานี่ ไอ้พวกนี้บอกแล้วกุลุบิดาเต็นดอลาละกุล ทุกๆบิดาดอลาละแม่พวกนี้ไม่ได้เรียนวิชาลัดจริงๆ ไม่ได้เรียนจริงๆไม่มาซื้อซีดีที่มาซาฮะตุดดีน มันจะได้รู้ว่าบิดาจริงๆมันคืออะไร หะดีษที่มันยกเนี่ย ยกเองอ้างเองเออเองทั้งนั้นเลย แล้วไปหลอกลวงไอ้เหยื่อที่ไม่รู้ไอ้น้อยเนี่ยให้ตกเป็นทาสให้ตกเป็นเหยื่อของมัน ซุบฮานัลลอฮ์ฮาซาบุฮตานุนอาซีม กุลลูบิดาเต็นดอลาละแม่ จะไม่พูดก็ต้องพูด กุลลูวิชามันติกมันไม่ได้เรียนตรรกศาสตร์ตรรกวิทยา อัลกุลลูฮุกมุนาอะลัลมัจมูอีกะกุลลูซากะไลซะซาวุกูอี คำกุลลูในหะดีษกุลลูบิดาติน คำกุลลู บรรดาอุลามะมันติก เขาได้ฮุกกมว่าเป็นกุลลีหรือมัจมูพูดแบบเหมาเอาเหมาหมด ไม่ได้ทั้งหมดถ้าจะมีอู้สิทั้งหมด เช่นฉันบอกว่านักเรียนมาซาฮะตุดดีนวะรอกันทุกคนเลยแม่จริงๆวะรอทุกคนไหมพาไปเจรามาก็มี ใช่ไหมล่ะ แต่พูดแบบเหมาเอาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนวะรอ ขยันเรียนขยันละหมาด แต่ไม่ใช่ทุกคนนั้นพูดแบบเหมาเอาเหมาหมด แต่ตามมันติก เขาเรียกกุลลีหรือมัจมู ส่วนตามวิชามานี่ดูที่วิชาลัดนี่สำคัญ นี่แหละกุรอานหะดีษจะแปลผิดแปลถูกต้องพวกนี้แหละวิชาลัดเนี่ย ตามวิชามานี่คือซัลบุลอุมุมหรือชุมุลบาฎี ที่ว่าบิดาดอลาละนั้น มันเป็นเพียงบางส่วนหาใช่ทั้งหมด บางส่วนเท่านั้น ที่เป็นบิดาดอลาละ ถ้าตามวิชาบายานเรียกมาญัซมุรซัลมินอิตลากิลอามวะอิรอดะติลคาสพูดนามกว้างๆคือทุกๆบิดาแต่หมายถึง จำกัดให้แคบลงมานั่นคือบิดาดอลาละ ส่วนอุซุลฟิกเขาเรียกอามุนมักซุส เป็นคำที่กินความหมายกว้างๆจะต้องเจาะจงให้แคบลงมา นั่นคือบิดา ดอลาละเท่านั้นที่ลงนรก นี่อะกีดะห์ของพวกวะฮาบีไอ้พวกสุนนะจอมปลอมที่เหมือนกับคอวาริช บิดาบิดาบิดาลงนรก พวกมันมีสามอย่างนี่ บิดาชิริกกาเฟร พูดอยู่แค่นี้แหละ พูดอยู่ได้แค่นี้ แล้วอะกีดะห์ที่เหมือนคอวาริชอีก นั่นคือ เรื่องตะบัรรุก การเอาบารักัต จากผู้ที่ประเสริฐ จากผู้ที่ซอและห์ พวกเหล่านี้บอกชิริก ต้องบารักัตจากอัลลอฮ์เท่านั้น จากผู้อื่นไม่ได้ พวกเหล่านี้กล้าพูดไหมว่า ซอฮาบะห์ทำชิริก เช่น อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนี่ซอฮาบะห์ระดับฟัตวานะ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดซอฮาบะห์ของท่านนบีระดับแนวหน้าระดับฟัตวานะ ได้เอาเส้นผมของท่านนบีนี่มาเก็บไว้ นี่ตะบารุกในอับรากัต เอาเก็บไว้กับตัวแล้วยังสั่งเสียลูกหลานว่าถ้าเขาตายให้เอาเส้นผมแนบไว้ที่ใต้ลิ้นของเขาแล้วฝังไปพร้อมกับเขา ถามว่านี่ตะบะรุกหรือชิริก ไอ้วะฮาบีคณะใหม่ สุนนะจอมปลอมกล้าพูดไหมว่ารับซอฮาบะห์แนวหน้าอย่างนี้ทำชิริก แล้วกล้าพูดไหมว่าซอฮาบะห์ระดับอับดุลลอฮ์บินซุบัยร์ นี่ซอฮาบะห์ระดับแนวหน้าเช่นเดียวกัน นี่ยิ่งกว่าอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนี่ดื่มเลือดนบีเลย ครั้งหนึ่งอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์ ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่ท่านกำลังตรอกเลือดอยู่พอดี ท่านตรอกเลือดเสร็จ ท่านตรอกเลือดเสร็จท่านก็ใช้อับดุลลอฮ์บินซุบัยร์เอาเลือดไปเททิ้งที่ลับตาคน ท่านทราบไหม ซอฮาบะห์ที่ชื่ออับดุลลอฮ์บินซุบัยร์เอาเลือดไปทำอะไรเอาเลือดไปดื่ม พอลับตาคนลับตาท่านนบีเอาเลือดท่านนบีไปดื่ม นี่ตะบัรรุกนี่จะเอาบารักัต พวกวะฮาบีบอกสุนนะจอมปลอมบอกคณะใหม่กล้าพูดไหมว่าระดับซอฮาบะห์ระดับ อับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์ทำชิริก และซอฮาบะห์ชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนี่ระดับแนวหน้าเช่นเดียวกัน ได้ ขึ้นไปบนมิมบัรของท่านนบีที่มหานครมะดีนะห์ พอนบีอ่านคุตบะห์เสร็จ อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ได้ขึ้นไปแล้วเอามือไปลูบ ที่มิมบัรที่ท่านนบีได้นั่งแล้วเอามาลูบหน้า พวกนี้กล้าพูดไหมว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรทำชิริก อานัสบินมาลิกนี่ซอฮาบะห์ระดับแนวหน้าอีกรับใช้นบีมาสิบปีอยู่กับนบีตลอด เอาเหงื่อของท่านนบี เอามาใส่น้ำหอมอาบศพ แล้วสั่งเสียลูกหลานไว้ว่าถ้าเขาตายนะให้เอาเหงื่อ ที่ปนกับน้ำหอมอาบศพเนี่ยเอามาทามายัดเขาแล้วก็ฝังไป กล้าบอกไหมว่าอานัสบินมาลิกซอฮาบะห์ระดับแนวหน้าทำชิริก ยิ่งไปกว่านั้นอุมมุไอมัน นี่ดื่มปัสสาวะนบีเลย อุมมุไอมัน มีครั้งหนึ่ง รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ตื่นมายามดึก ท่านปวดปัสสาวะ ท่านก็ปัสสาวะข้างบ้านท่าน ใส่ภาชนะ พอดีอุมมุไอมันตื่นมาในคืนนั้น ไม่เห็นในแก้วมีปัสสาวะ รู้เลยเป็นปัสสาวะของรอซูลุลลอฮ์ก็ดื่ม กล้าพูดไหมระดับอุมมุไอมันเนี่ยทำชิริก อุมมุสลามะ เอาเส้นผมของนบี เอามาใส่แก้ว แล้วก็ใส่น้ำให้คนป่วยดื่ม คนป่วยหายป่วย ทุกครั้งไป กล้าพูดไหมว่าอุมมุสลามะทำชิริก อุมมุสลิม เอาปากหนังกิรบะกิรบะคือถุงใส่น้ำที่ทำมาจากขนสัตว์ ไอ้ปากถุงเนี่ย รอยที่นบีดื่มเนี่ยอุมมุสลิมได้ตัดปากถุงแล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน ตัดปากถุงกิรบะเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อจะเอาบารอกัตรอยที่ท่านนบีได้ดื่มน้ำในกิรบะ กล้าบอกไหม ว่าอุมมุสลิมทำชิริก อัสมาบุตรสาวอบูบากัร ซึ่งเป็นพี่สาวของพระนางอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา อัสมาบอกกับน้องสาวอาอิชะห์ ไปเอายุบอกของรอซูลุลลอฮ์ที่ใส่แล้วนะเอามาให้ฉันฉันจะซักให้ พระนางอาอิชะห์ไปเอามาพอเอามา อัสมาเอามาซักแล้วเอาน้ำมาดื่ม กล้าพูดไหมว่าอัสมาบุตรสาวอบูบากัรซึ่งเป็นพี่สาวของพระนางอาอิชะห์ทำชิริก ซาเฮดซึ่งเป็นซอฮาบะห์ที่นบีรักที่สุดคนหนึ่ง ต้องการอยากจะสัมผัสผิวหนังท่านนบี พอรู้ว่า ส่วนหนึ่งส่วนใดของเรือนร่างของท่านนบีไฟนรกจะไม่เลียเด็ดขาด พอเจอรอซูลุลลอฮ์จะเข้าไปข้างหลังเข้าไปข้างหลังนบีแล้วก็โอบ เพื่อให้ผิวหนังด้านหน้าของเขาสัมผัสกับผิวหนังด้านหลังของรอซูลุลลอฮ์ พวกนี้กล้าพูดไหมระดับซอฮาบะห์ต่างๆมากมายที่ยกมาว่าทำชีริก ท้ายที่สุด มันจะมีอีกเยอะอะกีดะห์แต่ดูเวลาแล้วไม่มีให้กับฉันแล้ว ในค่ำคืนนี้ คงครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ ข้าพเจ้า ขอปิดท้าย หะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านพูดเกี่ยวกับไอ้พวกคอวาริชและพวกวะฮาบีนี่ว่า กอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซยกูนุฟีอุมมะตีอิคติลาฟุนวะฟิรกะตุน ยุฮซินูนัลกีละ วะยุซีอูนัลฟิอละ ยะกรอูนัลกุรอานะลายุจาวิซุฮะนาจิรฮุมยัมรุกูนมินัดดีนกะมายัมรุกุสซะฮมุมินัรรมียะห์ตูบาลิมันกอตะละฮุมยะดอูนะอิลากิตาบิลลาห์วะไลซูมินฮุฟีชัยเอากะมากอล ท่านนบีได้กล่าวว่า ต่อไปในภายภาคหน้า ท่านพูดเมื่อ พันสี่ร้อย กว่าปี คือตอนนี้แหละอาคิรซะมาน ต่อไปในภายภาคหน้าอันใกล้นี้ จะปรากฏในประชาชาติของฉัน มีการ กันมีการขัดแย้งกันอย่างรุนแรง และแบ่งกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวก พวกหนึ่งยุฮซินูนัลกีละพูดนะดีเหลือเกิน กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ วะยุซีอูนัลฟิอละแต่พฤติกรรมเลวที่สุด สร้างความแตกแยก ในศาสนาสร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องมุสลิม บิดเบือนหลักการศาสนาบิดเบือนกุรอานบิดเบือนหะดีษ พูดดีเหลือเกินกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์แต่พฤติกรรมเลวที่สุดนบีว่า ยักรอูนัลกุรอานลายุจาวิซุฮานาจิรฮุม มันอ่านกุรอาน นักหะดีษอธิบายว่า กุรอานแค่กระเดือกภาษาไทย กุรอานไม่เลยกระเดือกคือกุรอานแค่กระเดือกหะดีษแค่คอหอย ที่คนโบราณก็พูด ยัมรุกูนะมินัดดีนมันออกนอกลู่นอกทางนอกศาสนากะมายัมรุกุซามุมินัรรมียเหมือนกับลูกศรลูกธนูได้ออกจากคันธนูตูบาลิมันกอตะละฮุมสวรรค์ได้กับผู้ที่ฆ่าพวกนี้ สวรรค์จะได้กับผู้ที่ฆ่าพวกนี้พวกคอวาริจพวกวะฮาบี ยะดอูนะอิลากิตาบิลลาห์มันเรียกร้องไปสู่กิตาบุลลอฮ์กุรอานวะไลซูมินฟีชัยเอากะมากอนแต่พวกมันหาใช่ทำตามอัลกุรอานแต่ประการใดไม่ นี่ราวาฮุมุสลิมุน รายงานโดยท่านมุสลิมบันทึกในซอฮีฮ์มุสลิม บางสายรายงานกล่าวว่าฟะอิซาลากีตุมูฮุมฟักตุลูฮุม ฟะอินนะฟีกัตลิมอัจรอนลิมันกอตะลิมันกอตะละฮุมอัจรอนอินดัลลอฮ์ยามัลกิยามะห์ ถ้าหากพวกท่านเจอพวกมันพวกพวกมันฆ่าพวกมันเลย เพราะการฆ่าพวกมันได้กุศลผลบุญสำหรับผู้ที่ฆ่าณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูในวันกิยามะห์ อัลลอฮุมมะอะฮลิกิลมุบตะดิอีนัลวะฮาบีนอัลลซีนยะซุดดูนะอันซะบีลิลลาห์ยาอัลลอฮ์ยาเมาลานา ยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮ์ขอพระองค์จงทำลายล้างให้สิ้นซากไอ้พวกวะฮาบีไอ้พวกคณะใหม่พวกสุนนะจำปลอมที่พวกมันขัดขวางหนทางของพระองค์โอ้อัลลอฮ์โอ้เจ้าแห่งสากลโลกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์